วันนี้เกินรับไหวนะครับ ชาวบ้านตำบลหัวเวียง อำเภอเสนาจังหวัดอยุธยานะครับ ขอให้เห็นใจบ้านจมน้ำสี่เดือนแล้วนะครับ ข้อมูลจากเพจอีจันนะครับ ได้พูดคุยกับนายดำรงกองสมบัติกำนันเทศบาลตำบลหัวเวียงนะครับ เพจจันถามว่า น้ำท่วมครั้งนี้เท่ากับปี ห้าสี่ หรือไม่นะครับ กำนันบอกว่านี่มันเกินแล้วนะครับ มวลน้ำน้อยจริงแต่มันมากองที่นี่เกินปี ห้าสี่ แล้วนี่คือเรื่องจริงครับ ตอนนี้เท่ากับว่าชุมชนหัวเวียงถูกตัดขาด รถสัญจรไม่ได้ใช้เรืออย่างเดียวนะครับ อยู่กับน้ำจมแบบนี้มา สี่ เดือนกว่าแล้ว ความเป็นอยู่ชาวบ้านมันสาหัสครับ บางบ้านน้ำท่วมสูง อยู่จนมิดหลังคาแล้วนะครับ การเดินทางก็ลำบาก การขับถ่าย การประกอบอาหารที่นอนก็ลำบาก บางบ้านต้องทำที่นอน อยู่แค่นิดเดียวครับ บางบ้านต่อไม้กระดานขึ้นหนีน้ำจะถึงหลังคาบ้านแล้ว ลุกนั่งไม่ได้เลย นี่คือความจริงครับ เราอยู่กับน้ำแช่แบบนี้มานานที่ผ่านมาตั้งแต่น้ำมาแรกๆนะครับ ก็จะมีหน่วยงานภาครัฐนำถุงยางชีพมาให้นะครับนายอำเภอปลัดสสในพื้นที่ก็ลงมาดูความเสียหาย ในส่วนของชุมชนเราก็ดูแลกัน ส่วนเรื่องการฟื้นฟูเมื่อระดับน้ำลดลงนะครับ ก็จะต้องดูแลเรื่องความเสียหายทำความสะอาดบ้านกันต่อ ตรงนั้นก็จะมีอีกหลายหลายเรื่องเยอะแยะนะครับ สุดท้ายนี้ชาวบ้านนะครับ ขอให้เร่งระบายน้ำที่กองอยู่ในพื้นที่ออกให้เร็วที่สุด อย่าทำร้ายจิตใจเขาด้วยการเอาน้ำมาเติมเขาอีกนะครับ น้ำขึ้น หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรต่อวัน มันก็มีผลต่อสุขภาพจิตใจของเขาแล้วนะครับ และเมื่อน้ำลดลงก็ต้องมานั่งคุยกันวางแผนเรื่องบริหารจัดการน้ำในระยะยาว โดยมีชาวบ้านร่วมนำเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาด้วยนะครับ